ChampionOK ขอบคุณสำหรับการเดินทางร่วมกันมาจนถึง 100,000 sub ยังคงทำคลิปมอบความสุขกันต่อไปเรื่อยๆ และเป้าหมายใหม่ของเราคือ 200,000 sub ล่าสุดช่องของเราเนี่ยก็ได้เปิดระบบสมาชิกแล้วนะครับ หรือจะกด Super Thanks ก็สะดวกดีนะฮะ QR Code ก็มีพร้อมนะครับ ทุกคนสามารถร่วมสนับสนุนกันได้นะฮะ และอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับทุกๆคนก็คือ ช่องของเราได้เพิ่มกำลังการอัพคลิปขึ้นเป็น 2 คลิปต่อ 1 สัปดาห์ คลิปจะลงทุกวันพฤหัสและวันอาทิตย์ครับ ตอนนี้เราไปเริ่มคลิปกันเลยดีกว่าครับแผนกคดีอาญา2เริ่มประชุมกันในคดีบ่อนการพนันบนหุบเขา โดยมีการสรุปข้อมูลว่าภรรยาของผู้แจ้งเบาะแสเธอมีชื่อว่ามุนฮีซุกหรือว่านางมุนนะครับ เมื่อไม่นานมานี้นางมุนเพิ่งโดนปล่อยตัวออกจากคุกในข้อหาเล่นการพนัน โดยนางมุนต้องโทษเป็นเวลา 4 เดือน นางมุนยังคงวนเวียนกินนอนอยู่ที่ซาวน่าสลับไปมา โดยภายในซาวน่านั้นจะมีการตั้งวงเล่นไพ่กันขำๆ กินเงินกันน้อยๆ นอกจากนี้แผนกคดีอาญา2ยังสันนิษฐานกันว่านางมุนยังมีเส้นสายเกี่ยวกับบ่อนพนันบนหุบเขาอย่างแน่นอนครับเจ้าหน้าที่จางแฝงตัวโดยรับบทเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มีลูกชายเรียนอยู่ม.ปลาย ผู้หญิงคนนี้ได้เอาเงินเก็บสำหรับลูกเรียนมหาลัยไปเล่นการพนันนั่นเองฮะหัวหน้าอัยการโจเน้นย้ำว่าการสืบสวนครั้งนี้เราจะเน้นไปที่ความปลอดภัยเป็นหลัก แล้วทุกๆคนเนี่ยก็ต้องห้ามแพร่งพรายเรื่องราวเหล่านี้ออกไปเป็นอันขาดครับ เจ้าหน้าที่จางเริ่มแฝงตัวในซาวน่าที่นางมุนน่ะมักไปบ่อยๆแล้วล่ะ แล้วก็เริ่มเล่นไพ่แต่ดูเหมือนว่านางมุนนั้นจะไม่ค่อยสนใจเจ้าหน้าที่จางราวกับรู้จักเจ้าหน้าที่จางอยู่ก่อนแล้ว เจ้าหน้าที่จางเลยถอนกำลังกลับมาแล้วล่ะครับแผนกคดีอาญา2ประชุมกันอีกครั้งว่าทำไมเจ้าหน้าที่จางถึงถอนกำลังนะครับ ก็ได้ข้อสรุปว่านางมุนอะไรเนี่ยเคยทำงานในร้านหมอกหนาเมื่อช่วงฤดูหนาวที่แล้ว แล้วก็จำหน้าเจ้าหน้าที่จางได้ และร้านหมอกหนาที่ว่าก็คือ ร้านที่แผนกคดีอาญา2มักจะไปดื่มกัน แล้วก็ชนแก้วกันชิวๆบ่อยๆนั่นแหละฮะ ร้านที่อยู่ตรงตอกซอกซอยนั่นแหละที่ผมพูดถึงอยู่บ่อยๆนะแผนกคดีอาญา2ต้องมาสรุปกันแล้วล่ะว่าจะส่งใครไปใหม่ดีนะฮะ แม้จะมีการเสนอว่าเราลองยืมมือจากแผนกคดีอาญา1ให้มาช่วยไหม เพราะแผนกคดีอาญา1ไม่ค่อยไปร้านหมอกหนากันอยู่แล้วนะ หัวหน้าอัยการโจบอกว่าไม่ได้ครับ เพราะว่าหัวหน้าอัยการนำนั่นแหละฮะ บอกไว้ว่าไม่ให้เข้ามายุ่งนั่นเองครับ กระทั่งพวกเขาก็ต้องคิดกันแล้วล่ะว่าจะมีใครในแผนกคดีอาญา2ที่นางมุนน่ะไม่รู้จักบ้างล่ะ และก็ได้ข้อสรุปก็คืออัยการชามยองจู หรือว่านางเอกของเรานั่นเอง โดยนางเอกเนี่ยก็เพิ่งย้ายมาหลังฤดูหนาวนะครับ ซึ่งเป็นตอนที่นางมุนไรนั่นน่ะติดคุกในข้อหาพนันพอดีนะครับ ก็เลยจะไม่เคยเห็นหน้านางเอกนะ ตอนแรกก็มีเสียงคัดค้านอยู่บ้าง เพราะนางเอกไม่ค่อยรู้จักบ่อนพนันบนหุบเขาครับ นางเอกจึงบอกว่าเธอรู้จักแล้วเพราะไปดูข้อมูลอะไรต่างๆมาหมดแล้ว จากนั้นนางเอกก็เริ่มไล่ข้อมูลเกี่ยวกับบ่อนการพนันบนหุบเขาว่ามีลักษณะเป็นเต็นท์เคลื่อนย้ายอะไรต่างๆ มีการเรียกชื่อคนเฉพาะสำหรับตำแหน่งภายในบ่อนนะครับ รวมไปถึงก็มีคนคอยขับรถส่งคนที่จะเล่นพนันด้วย สุดท้ายแล้วเหล่าอัยการแผนกคดีอาญา2ก็เห็นนางเอกศึกษามาอย่างรู้ลึกรู้จริง จึงตัดสินใจให้อัยการชาหรือนางเอกของเราแฝงตัวเข้าไปแล้วล่ะทว่าปัญหาก็เกิดขึ้นแล้วล่ะครับ เมื่อพระเอกถามนางเอกว่าเล่นไพ่ดอกไม้ที่เป็นการพนันหลักในบ่อนหลังหุบเขาเป็นไหม ปรากฏว่านางเอกก็ยิ้มออกมาแบบเขินๆครับเพราะว่าเธอนั้นน่ะเล่นไพ่ไม่เป็นนั่นเองนางเอกบอกว่าเธอจะเรียนกับเจ้าหน้าที่จางแล้วเดี๋ยวก็เป็นเองนะหัวหน้าอัยการโจบอกว่าไหนๆก็จะเรียนแล้วนะครับก็เรียนกับมือโปรไปเลยดีกว่าและมือโปรที่ว่าก็คือพระเอกของเรานั่นเองพระเอกเนี่ยเป็นมือหนึ่งในด้านนี้ของแท้เลยแหละครับพระเอกเริ่มสอนนางเอกตั้งแต่แรกแล้วล่ะครับเพราะนางเอกดูเหมือนว่าจะไม่รู้จักด้วยซ้ำว่าไพ่นี้คือไพ่อะไรเอาเป็นว่านางเอกไม่เคยเล่นพนันมาก่อนเลยนะครับเลยไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างพระเอกเลยตั้งกฎว่าพระเอกจะสอนให้นางเอกตั้งแต่ต้นเลยแต่ต้องมีแรงกระตุ้นกันหน่อยหากนางเอกเล่นไพ่แพ้หรือไม่เข้าใจไพ่ที่พระเอกบอกจะต้องโดนดีดหน้าผากนะครับนางเอกก็ฝึกไปเรื่อยๆนั่นแหละฮะแล้วก็โดนพระเอกดีดหน้าผากรัวๆเลยนะครับจนนางเอกเนี่ยหน้าผากแดงเป็นจ้ำเลยทีเดียวฮะนางเอกมีพัฒนาที่ก้าวกระโดดอย่างมากเมื่อปรมาจารย์อย่างพระเอกเป็นคนสอนโดยก็ใช้เวลาไม่นานนางเอกก็กลายเป็นมือโปรครับและก็ถึงเวลาแล้วครับที่นางเอกนั้นจะต้องแฝงตัวนางเอกแต่งตัวลุคคุณนายสุดๆครับแล้วก็ไปที่ซาวน่าร้านประจำของนางมุนโดยนางเอกก็บังเอิญเจอกับเฒ่าแก่จาจังมยอนที่เป็นสามีของนางมุนทะเลาะกันอยู่กับนางมุนพอดีนะนางมุนด่าเฒ่าแก่ที่ไม่มีปัญญาให้เงินนางมุนจนนางมุนน่ะต้องหนีมาเล่นไพ่อยู่ในซาวน่าและบ่อนน่ะบ่อยครั้งครับเฒ่าแก่จาจังมยอนก็ทำอะไรไม่ได้ที่ตัวเองนั้นหาเงินไม่มากพอจนทำให้นางมุนนั้นติดพนันและกลายเป็นแบบนี้เฒ่าแก่กลับไปด้วยสีหน้าที่เศร้าสุดๆที่คุยกับภรรยาที่ติดพนันน่ะให้เลิกพนันไม่ได้ครับอัยการชาเริ่มเล่นไพ่ในซาวน่าแล้วก็ชนะรัวๆในช่วงแรกๆกระทั่งป้าคนหนึ่งในวงก็เริ่มสลับไพ่แปลกๆนางมูลที่แอบดูอยู่แต่ไม่ได้เล่นจึงเข้ามาช่วยอัยการชาเพราะคิดว่านางเอกนั้นต้องโดนโกงแน่ๆปรากฏว่าเมื่อเปิดดูไพ่ก็ไม่ได้มีการโกงอะไรหรอกครับแถมตอนนี้นางเอกก็เป็นฝ่ายชนะอีกด้วยป้าในวงที่เหมือนจะโกงเลยด่านางมุนว่าไม่มีเงินจะเล่นเนี่ยก็เงียบๆไปอะนะทำไมต้องมาทำให้วงแตกด้วยนางมุนได้แต่ทำหน้าหงอแล้วก็ลุกหนีไปและการช่วยเหลือนี้แหละครับจึงทำให้นางมุนและนางเอกอะเริ่มจะสนิทกันนางมุนชวนนางเอกไปกินข้าวแล้วล่ะครับโดยนางมุนก็ถามนางเอกว่าสามีทำงานอะไรอยู่ที่ไหนหรอนางเอกที่รับบีฟมาก็เลยเนียนว่าเธอเป็นภรรยาของสามีที่ทำงานในบริษัทใหญ่แถมสามีเนี่ยก็เป็นวิศวกรอีกด้วยฮะซึ่งก็ได้เงินเดือนเยอะเอามากๆโดยนางเอกใช้ชื่อว่ามีรันนะครับนางเอกหลอกต่อว่าสาเหตุที่เธอย้ายมาที่จินยองเพราะสามีย้ายมาทำงานนั่นแหละนางมุนจึงคิดว่านางเอกเป็นพวกบ้านมีตังแล้วก็สามีรวยนางมุนสังเกตเห็นรอยจ้ำแดงๆที่หน้าผากของนางเอกแล้วล่ะจึงคิดว่านางเอกเนี่ยน่าจะถูกสามีทำร้ายแน่ๆนางเอกก็เล่นไปตามน้ำเป็นคนน่าสงสารที่โดนสามีทำร้ายไปซะอย่างนั้นนางเอกเนียนว่าสมัยอยู่โซเธอเล่นพนันกับพวกพี่ๆในเมืองบ่อยมากแล้วก็เล่นทีละเยอะๆอีกด้วยอยู่ที่เนี่ยเล่นน้อยไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นางมูลได้แลกเปลี่ยนเบอร์กับนางเอกแล้วและดูเหมือนว่านางมูลนั้นจะอยากพานางเอกไปในบ่อนในหุบเขาแล้วล่ะนางเอกมาบอกเรื่องที่เธอแฝงตัวสำเร็จแล้วให้กับแผนกคดีอาญาสองทราบกันเนื่องจากนางมูลดูเหมือนจะชักชวนนางเอกไปเล่นในบ่อนหุบเขาแล้วจนได้หัวหน้าอัยการโจเลยสั่งให้ทุกๆคนนั้นเตรียมพร้อมตลอดเวลานางเอกใส่ชุดคุณนายอยู่เลยละครับแล้วเขาก็ได้พาเจ้าหน้าที่อีกับเจ้าหน้าที่มีรันเนี่ยมากินข้าวด้วยกันนะครับและแล้วก็เกิดความบังเอิญที่น่าตกใจก็คือนางมุนเนี่ยดันทะลึ่งมากินข้าวร้านเดียวกันกับนางเอกซะอย่างนั้นจึงทำให้นางเอกต้องเนียนเป็นคุณมีรันตามบีบนะครับเจ้าหน้าที่อีกับเจ้าหน้าที่ซองมีรันที่อยู่บนโต๊ะอาหารก็ต้องเนียนทำหน้าที่ปลอมตัวด้วยแบบไม่ทันตั้งตัวและเพื่อไม่ให้เป็นการสงสัยนางเอกจึงชวนนางมุนนั้นมานั่งกินข้าวที่โต๊ะด้วยกันนางเอกถูกถามจากนางมุนแล้วเหรอว่า บนโต๊ะใครเป็นใครบ้างนางเอกก็แนะนำเจ้าหน้าที่อีว่าเป็นสามีที่ทำงานบริษัทใหญ่และเป็นวิศวะนั่นแหละฮะส่วนเจ้าหน้าที่มีรันนางเอกก็แนะนำว่าเธอคือน้องสาวนางมูลมองหน้าเจ้าหน้าที่อีพลางนึกสงสัยว่าหน้าตาก็ไม่ได้โหดร้ายอะไรทำไมถึงได้ทุบตีนางเอกนะครับการตีเนียนผ่านไปได้ด้วยดีเมื่อกินข้าวกันเสร็จนางมูลก็กวักมือเรียกนางเอกหยองๆพร้อมทั้งกระซิบบอกนางเอกว่าตอนนี้บ่อนบนหุบเขาจะมีคนขับรถมารับตัวไปเล่นในบ่อนแล้วนางเอกจึงเนียนหันไปบอกเจ้าหน้าที่อีที่ปลอมตัวเป็นสามีว่าที่รักวันนี้ทำงานกะดึกใช่ไหมวันนี้นางเอกขอไปกับนางมุนแล้วกันเจ้าหน้าที่อีเนี่ยก็ได้แอบส่งวิทยุสื่อสารและเครื่องติดตามให้กับนางเอกอีกด้วยเพราะรู้แล้วล่ะว่านางเอกกำลังจะไปบ่อนบนหุบเขาแล้วแน่ๆหลังจากแยกย้ายเจ้าหน้าที่อีรีบติดต่อทีมให้ทีมเนี่ยเรียกกำลังเสริมเตรียมตัวกันในทันทีครับนางเอกส่งข้อความไปบอกทีมว่าเราว่ากำลังจะเดินทางโดยมีเจ้าหน้าที่กว่า30นายเนี่ยเตรียมลุยอยู่หัวหน้าอัยการโจตัดสินใจจะมาคุมการปฏิบัติการด้วยตนเองเนื่องจากอัยการชานั้นเอาตัวเข้าไปเสี่ยงจึงทำให้คนที่เป็นหัวหน้าเนี่ยอยู่เฉยๆไม่ได้สุดท้ายแล้วก็ยกกันไปทั้งแก๊งแผนกคดีอาญา2นั่นแหละฮะนางเอกและนักพนันคนอื่นๆจะไปเล่นไพ่ในบ่อนบนหุบเขาก็ถูกรับตัวขึ้นรถตู้กันไปแล้วล่ะโดยคนขับรถที่มารับตัวนางเอกแล้วก็ทุกๆคนที่จะไปบ่อนเนี่ยก็ได้สั่งให้ทุกๆคนนั้นปิดเครื่องมือถือและนำมือถือเนี่ยมารวมกันไว้ที่คนขับรถยึดไว้ก่อนทั้งหมดนะครับนางเอกเริ่มเปิดเครื่องติดตามและเครื่องดักฟังแล้วล่ะครับระหว่างดักฟังก็ดันมีเรื่องฮาๆแล้วล่ะครับเจ้าหน้าที่อีก็ดักฟังอยู่ด้วยใช่ไหมล่ะครับแล้วก็มีอัยการคนอื่นก็ฟังด้วยนะฮะโดยเจ้าหน้าที่อีเนี่ยก็ได้ปลอมตัวเป็นสามีนางเอกอย่างที่บอกไปนั่นแหละครับนางมุนเนี่ยคุยกับนางเอกว่าสามีอย่างเจ้าหน้าที่อีดูไม่ได้หยาบช้าอะไรหัวหน้าอัยการโจถามแล้วล่ะว่าเจอนางมุนหรือยังไงทำไมนางมุนถึงพูดถึงสามีเจ้าหน้าที่อีเลยบอกว่าใช่แล้วล่ะครับเขาเจอนางมุนและปลอมตัวเป็นสามีนะหัวหน้าอัยการโจได้แต่สงสัยว่าทำไมเขาถึงว่าเจ้าหน้าที่อีที่ปลอมตัวเป็นสามีว่าหยาบช้าล่ะนอกจากนี้นางมุนยังพูดอีกว่าทำไมเจ้าหน้าที่อีถึงตีนางเอกที่หน้าผากล่ะเราอัยการได้แต่งงว่ามันหมายถึงอะไรแต่พวกเราเนี่ยก็รู้แล้วใช่ไหมล่ะครับว่านางเอกเนี่ยโดนพระเอกดีดหน้าผากตอนสอนเล่นไพ่นั่นเองฮะพระเอกบอกว่าเขานี่แหละเป็นคนดีดหน้าผากนางเอกเองพระเอกอ้างต่อว่าไม่งั้นนางเอกเนี่ยจะเป็นมือโปรขนาดนี้ได้ยังไงถ้าไม่มีแรงกระตุ้นหัวหน้าอัยการโจดุพระเอกว่านี่มันสมัยไหนกันแล้วยังจะสอนด้วยการใช้กำลังอยู่อีกพระเอกเลยหันไปชี้หน้าผากตัวเองพลางบอกว่าเขาก็โดนนางเอกเนี่ยดีดไปหลายดอกเหมือนกันนะครับอัยการทุกๆคนต่างเอาแต่บ่นพระเอกว่าพระเอกทำเกินไปเรื่องดีดหน้าผากต้องดีดแรงขนาดไหนนะนางเอกถึงได้ช้ำขนาดนั้นนางเอกเนี่ยช่างน่าสงสารจริงๆพระเอกได้แต่ทำหน้าเซ็งเพราะคิดว่าตัวเองนั้นอุตส่าห์ตั้งใจสอนแท้ๆ GPS ที่ติดตามนางเอกอยู่ดีๆเนี่ยสัญญาณก็ได้หายไปนะครับทีมอัยการจึงคาดว่าน่าจะมีการส่งสัญญาณรบกวนเกิดขึ้นระหว่างเดินทางไปบ่อนนะทีมอัยการตัดสินใจจะเดินลงในบริเวณใกล้ๆกับจุดที่สัญญาณหายไปนะครับเจ้าหน้าที่คนอื่นๆก็เตรียมพร้อมเตรียมรองเท้าอะไรกันมาเพื่อเดินลุยป่าลุยน้ำกันแล้วล่ะครับทว่าทีมอัยการนั้นดันใส่คัตชูกันทั้งทีมเลยล่ะครับแต่พวกเขาก็ได้เดินตามเจ้าหน้าที่สืบสวนไปกันนะครับการปีนเขาด้วยคัตชูของอัยการเนี่ยดูค่อนข้างยุ่งเหยิงเลยล่ะในที่สุดนางเอกก็มาถึงบ่อนหลังหุบเขาแล้วล่ะครับ เหล่านักพนันรวมตัวเล่นไพ่กันอย่างเมามันนางเอกเข้ามาถึงก็ถึงกับอึ้งนะครับเพราะนักพนันภายในนั้นน่ะเยอะสุดๆเลยล่ะนางเอกถูกนางมูลดึงไปลงเล่นหนึ่งขาแล้วล่ะครับนางมูลเอาเครื่องดื่มอะไรต่างๆไปขายและปล่อยให้นางเอกนั้นได้เล่นตามใจชอบทางด้านทีมอัยการในสุดก็เจอเข้ากับบ่อนหลังหุบเขาแล้วจนได้นางเอกที่ได้ขาลงเล่นแล้วก็เริ่มเล่นแล้วล่ะครับรายละเอียดเรื่องไพ่เนี่ยผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะครับเอาเป็นว่านางเอกเนี่ยจำทุกๆอย่างที่พระเอกสอนแล้วก็ลงไพ่ตามที่พระเอกบอกในตาแรกก็ได้เงินคืนมาเต็มๆเลยล่ะครับนางเอกเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็ได้เงินตลอดนางเอกเนี่ยได้เงินจนกระทั่งพวกบรรดาขาอื่นๆในวงเนี่ยต่างก็ลงตามนางเอกกันหมดเลยล่ะจนทำให้เจ้าเนี่ยโดนกินยับจัดเต็มเลยล่ะการ์ดในบ่อนเริ่มสงสัยแล้วล่ะครับว่าทำไมนางเอกน่ะถึงได้เก่งขนาดนี้พวกเขาตัดสินใจจะโกงกันแล้วนางเอกสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติก็คือจู่ๆก็มีคนโถมเข้ามาในห้องเล่นไพ่นางเอกตัดสินใจว่าจะไม่ลงเล่นในตานี้เพราะคาดว่าจะถูกโกงครับทางด้านทีมอัยการพวกเขารอแค่นางเอกออกมาจากบ่อนเท่านั้นก็จะบุกกันเข้าไปแล้วโดยการที่นางเอกเดินออกมาจากบ่อนนั้นเป็นการส่งสัญญาณในการบุกรวบบ่อนนั่นเองฮะเนื่องจากภายในบ่อนเนี่ยโดนตัดสัญญาณอะไรไปหมดหนทางที่นางเอกจะติดต่อสื่อสารออกมาภายนอกได้หลังจากพ้นตาที่นางเอกคาดว่าจะโดนโกงนางเอกก็เลยตัดสินใจเทหน้าตักลงไปตาที่มั่นใจแล้วจนได้คราวนี้นักพนันแทบจะทุกคนเนี่ยก็ลงตามนางเอกกันหมดเลยล่ะทุกคนต่างลุ้นกันว่าไพ่ใบสำคัญจะออกแล้วจะต้องทำให้พวกเขาชนะแน่นอนทว่าทีมอัยการข้างนอกก็ตัดสินใจสั่งการให้ตำรวจเนี่ยบุกเข้าไปรวบบ่อนกันแล้วล่ะครับโดยไม่รอให้นางเอกออกมาส่งสัญญาณบอกอะไรแล้วล่ะครับเพราะมันช้าเกินไปไพ่ที่นางเอกกำลังลุ้นอยู่ก็คือไพ่คู่10ครับไพ่ที่กำลังลุ้นอยู่เนี่ยก็กำลังจะถูกเปิดแต่ก็ดันไม่ได้เปิดครับเพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยดันบุกเข้าไปแล้วนางเอกที่ลุ้นเหมือนกันและอินไปกับบทบาทนักพนันสุดๆก็ฝ่าวงพนันแล้วเดินไปเพื่อที่จะไปเปิดไพ่ที่นางเอกกำลังลุ้นอยู่ด้วยตัวเองแต่จู่ๆก็มีคนล้มทับไพ่ที่ต้องลุ้นซะอย่างนั้นสุดท้ายจึงทำให้นางเอกของเราที่อินไปกับบทบาทนักพนันเนี่ยไม่ได้รู้อยู่ดีนะครับว่าไพ่ใบนั้นน่ะเป็นคู่10หรือเปล่าเพราะพวกตำรวจเนี่ยรวบทุกๆคนไปเสียก่อนและคดีบ่อนพนันบนหุบเขานี้สอนให้รู้ว่าใครก็ตามที่ติดการพนันก็เลิกยากกันหมดนั่นแหละครับแม้แต่อัยการชาผู้โด่งดังก็ยังโดนพิษของผีพนันเข้าสิงด้วยณสำนักงานอัยการจินยองนักพนันและเจ้าของบ่อนที่ถูกรวบเนี่ยมีเยอะกันเอามากๆเลยล่ะครับมันจึงทำให้สำนักอัยการจินยองเนี่ยวุ่นวายแล้วก็ว้าวุ่นกันสุดๆเลยละครับในการเก็บข้อมูลและคำให้การนางเอกต้องสอบสวนช่วยด้วยเจ้าหน้าที่อีถามนางเอกว่าทำไมถึงออกมาส่งสัญญาณช้าเอามากๆเลยล่ะนางเอกก็เลยบอกว่าเธอเนี่ยกำลังยุ่งๆอยู่นะครับและยุ่งๆของเธอเนี่ยก็คือลุ้นไพ่นั่นแหละนางมุนก็โดนสอบสวนโดยอัยการคิมซึ่งอยู่ห้องนางเอกนั่นแหละนางมุนยังพูดเหน็บเรื่องที่นางเอกปลอมตัวเข้ามารวบบ่อนนะครับนอกจากนี้ยังพูดเหน็บน้องสาวปลอมๆอย่างเจ้าหน้าที่มีรันและก็สามีปลอมๆอย่างเจ้าหน้าที่อีอีกด้วยอัยการคิมถามนางมุนว่าการพนันเนี่ยมันเลิกยากขนาดนั้นเลยหรือยังไงนางมุนตอบว่าเธอใช้เงินของเธอเล่นแล้วมันผิดตรงไหนอัยการคิมบอกว่าการเล่นพนันคือความผิดต่อสังคมและทำให้ประเทศเนี่ยพังได้นะนางมุนเลยบอกว่าทำไมที่มาเก๊าลาสเวกัสอะไรพวกนั้นน่ะเขาเล่นได้แล้วก็ไม่เห็นพังเลยนะครับประเทศของพวกเขาอ่ะอัยการคิมเลยบอกว่าก็ที่นั่นน่ะมันถูกกฎหมายไงล่ะจะมีอะไรได้อีกล่ะนางมุนเถียงต่อว่าทำไมล่ะการแทงม้าในเกาหลียังถูกกฎหมายเลยการเล่นไพ่จะผิดกฎหมายได้ยังไง อัยการคิมทนไม่ไหวก็เลยบ่นไปว่าก็มันผิดก็คือมันผิดนั่นแหละก็ได้เงินมาผิดแบบนั้นนะนางมูลรีบตอบทันทีว่าจริงๆแล้วเธอไม่ได้เงินด้วยซ้ำคนที่ได้เงินไปเยอะที่สุดในบ่อนก็คือนางเอกที่แฝงตัวเข้าไปนั่นแหละนางเอกได้แต่ทำหน้าตาเลิ่กลั่กแล้วก็หันหน้าหนีทันทีเฒ่าแก่จาจังมยอนมาหาภรรยาที่ถูกจับแล้วล่ะครับจากนั้นเขาก็ขอร้องให้ภรรยาอย่างนางมุนนั้นเลิกเล่นพนันทีเถอะนางมุนยังคงเถียงอยู่และบอกว่าเธออยากหาเงินมาคืนคนที่เธอเคยยืมด้วยตัวเองครับไม่อยากจะให้เฒ่าแก่เนี่ยคอยเอาเงินไปคืนคนพวกนั้นนางมุนละอายใจจนไม่กล้าแม้แต่จะมองหน้าเฒ่าแก่จาจังมยอนจากนั้นนางมุนก็ได้ระเบิดร้องไห้ออกมาโดยต่อมานางเอกก็ได้มานั่งเงียบๆคนเดียวและเอาไพ่มาลองเล่นพลางถอนหายใจไปด้วยและสาเหตุที่เธอเป็นแบบนี้เพราะว่าข้องใจในไพ่ใบนั้นนั่นแหละฮะไอ้ที่ต้องลุ้นใบคู่10นะครับทีมแผนกคดีอาญา2สอบสวนกันจนโต้รุ่งเลยล่ะครับแล้วเขาก็ได้นำคำสอบสวนของผู้ที่ทำงานภายในบ่อนเนี่ยยื่นให้กับหัวหน้าอัยการโจโดยหลังจากออกมาจากห้องพักอัยการของหัวหน้าอัยการโจจู่ๆก็มีชายแก่คนหนึ่งนั้นที่โดนคดีการพนันเนี่ยเรียกชื่อนางเอกแบบห้วนๆว่ามยองจูก่อนเราจะรู้ว่าชายแก่คนนี้คือใครเราไปดูบทส่งท้ายของตอนที่5กันก่อนครับหลังจากที่อัยการชาสอบสวนนักพนันทุกคนเสร็จเธอก็กลับบ้านไปนอนหลับพักผ่อนแล้วก็ดันฝันนะครับโดยภายในฝันของอัยการชานั้นอัยการชากำลังเดินไปเปิดไพ่และหวังให้มันออกมาเป็นคู่10เหมือนตอนที่ลุ้นในบ่อนบนหุบเขานะครับทว่าเมื่อเปิดไพ่ใบนั้นออกมามันดันเป็นหน้าอีซอนอุงหรือว่าพระเอกซะอย่างนั้นนางเอกได้สะดุ้งตื่นเพราะคิดว่านั่นคือฝันร้ายและได้สบถออกมาว่าเฮงซวยชะมัดที่เห็นหน้าพระเอกในไพ่ที่กำลังลุ้นใบนั้นครับเรากลับมากันตอนที่นางเอกถูกชายแก่คนหนึ่งเรียกกันต่อฮะอัยการทุกๆคนต่างก็หันไปมองชายแก่คนนั้นทว่านางเอกกลับเดินหนีชายแก่ไปผู้อัยการแผนกคดีอาญา2ยกเว้นนางเอกเนี่ยได้แอบมาคุยกันเรื่องนี้แล้วล่ะครับและทุกๆคนเนี่ยก็ต่างสงสัยในเรื่องที่ว่าทำไมชายแก่คนนั้นน่ะเรียกนางเอกแบบห้วนๆนะแทนที่จะเรียกนางเอกว่าอัยการชาแต่กลับเรียกนางเอกว่ามยองจูแทนพระเอกคิดว่าชายแก่คนนั้นน่ะเป็นครูของนางเอกหรือเปล่าส่วนอัยการโอเนี่ยก็คิดว่าตาแถวบ้านหรือเปล่านะครับพวกเขาต่างสงสัยกันว่าไม่เคยเจอใครเรียกนางเอกแบบว่าห้วนๆแล้วก็ทำให้นางเอกอะเหวอได้ขนาดนี้นะและเนื่องจากพระเอกเนี่ยกำลังจะได้สอบสวนคุณตาเมื่อครู่นี้ที่เรียกนางเอกนะครับพวกเขาเลยจะให้พระเอกนี่แหละเป็นคนไปถามซะเลยว่าตาแก่คนนั้นน่ะคือใครและเป็นอะไรกับนางเอกกันแน่ชายแก่เรียกภรรยาของเขามาหาแล้วล่ะครับพลางบอกว่านางเอกอะอยู่ในห้อง309นั่นไงภรรยาของชายแก่ได้เดินไปดูแล้วล่ะครับนางเอกก็หันไปสบตายายแก่แวบหนึ่งแต่ยายแก่ก็รีบหลบสายตาของนางเอกในทันทีพระเอกเชิญตาแก่มาคุยและเห็นประวัตินามสกุลที่ขึ้นต้นด้วยชาแล้วล่ะครับแล้วก็ไม่ต้องสงสัยอะไรกันแล้วล่ะครับขอเฉลยเลยละกันตาแก่คนนี้ก็คือพ่อของนางเอกนั่นเองเพราะตาแก่เนี่ยแกเปิดเผยกับพระเอกว่าลูกของเขาก็คืออัยการเหมือนกันและอยู่ห้องข้างๆนี้เองโดยเธอมีชื่อว่าชามยองจูครับ พระเอกเจ้าหน้าที่จางที่ฟังอยู่ก็ถึงกับช็อกปากค้างกันเลยทีเดียว เช่นเดียวกันกับเจ้าหน้าที่มีรันก็ได้ยินเรื่องนี้เหมือนกันนะครับนางเอกได้พาแม่ของเธอมาคุยบนดาดฟ้าของสำนักงานอัยการจินยอง แม่นางเอกเล่าว่าเธอเห็นนางเอกบนทีวีเมื่อเดือนก่อน แม่นางเอกรู้สึกปลาบปลื้มกับลูกสาวอย่างมากที่ได้เป็นอัยการ นางเอกถูกแม่ถามว่าสบายดีไหม นางเอกดูผอมลงหรือเปล่านะ นางเอกตอบไปสั้นๆแบบเซ็งๆว่าค่ะ นางเอกถามแม่แล้วเหรอว่าแม่ชอบบอกให้นางเอกเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น นางเอกเลยคิดว่าหากนางเอกหายไปแม่ก็คงเลิกกับพ่อนางเอกบอกแล้วว่าหากไม่มีอะไรจะคุยด้วยแล้วนางเอกขอตัวไปทำงานก่อน และก็เดินหนีแม่ของเธอไปราวกับมีเรื่องอะไรบางอย่างภายในใจที่ไม่พอใจในครอบครัวของนางเอกครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเล่าเหล่าอัยการใน part ถัดมาครับสำหรับใครที่ชื่นชอบการสรุปเนื้อหาสปอยซีรีส์ที่ได้สาระความรู้และวิเคราะห์แตกประเด็นไปขณะเล่าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ChampionOK Channel กันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและลาไปก่อนสวัสดีครับ